ต่อไปนะคะเป็นการบันทึก รายการค้าของวันที่ 1 กุมภานะคะ ตรงกับ case study ในหนังสือหน้า 406 นะคะ เป็นการขายเชื่อเครื่องเล่น MP4 เครื่องละ 3,000 บาทจำนวน 1 เครื่องให้กับบริษัทจักรยาน LA จำกัด ออกใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0002/00001 นะคะ ก่อนที่เราจะลง บันทึกรายการค้าต่อจากเดือนมกรานะคะ เราต้องมา เพิ่มผังบัญชีกันก่อนนะคะ โดย เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายบวกด้านหน้า เลือกฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นการเพิ่มและแก้ไขผังบัญชีนะคะ จากนั้นคลิกที่ F3 ค่ะเพื่อเพิ่ม รหัสบัญชีนะคะ เราจะเพิ่มลูกหนี้ประเทศจีนนะคะ เราจะให้ดูรหัสบัญชีที่เป็นลูกหนี้ก่อนนะคะ รหัสบัญชีสุดท้ายที่เกี่ยวกับลูกหนี้นะคะ เป็น 101304 นะคะ แล้วก็ จะ เพิ่มลูกหนี้การค้าประเทศจีนนะคะ เป็น 101305 นะคะ คลิกที่ F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสบัญชีเป็น 101305 นะคะ ชื่อบัญชีภาษาไทยเป็น ลูกหนี้การค้า ประเทศจีนนะคะ อยู่ในหมวดใดใส่จุดแล้ว ก็สังเกต มุมขวาบนนะคะว่าอยู่ในหมวด อะไรนะคะ ของเราก็จะลูกหนี้เราจะอยู่ในหมวด A นะคะ เป็นสินทรัพย์ค่ะ ใส่ A นะคะ แล้วก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะเรามาดูกันต่อที่ เราจะเพิ่ม อีกหนึ่งบัญชีนะคะ เป็นบัญชีขายเชื่อประเทศจีนค่ะ เราก็จะหาบัญชี ขาย เชื่อ ตรงนี้ รายการสุดท้ายนะคะ เป็น41104 นะคะ เราจะเพิ่มเป็น 41105 นะคะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ แล้วก็ รหัสบัญชีนะคะ เป็น 41105 ชื่อบัญชีเป็น ขายเชื่อ ประเทศจีนนะคะ ส่วน อยู่ในหมวด ใดของระบบนะคะ ขายเชื่ออยู่ในหมวดรายได้ค่ะ ใส่ R กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด Escape เพื่อออก กด Yes ค่ะ กด Escape อีกรอบนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มสภาวะการ กันค่ะ เราก็จะเลือกที่กำหนดหน้าที่ ของบัญชีแยกตามสภาวะการนะคะ รหัสสุดท้ายที่มีในสภาวะการนะคะ เป็นสภาวะการที่ 03 เราจะเพิ่มอีกหนึ่งสภาวะการนะคะ เป็น 04 ค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสสภาวะการนะคะเป็น 04 ค่ะ ชื่อสภาวะการเป็นขายเชื่อ ประเทศจีนนะคะ จากนั้นนะคะ มาที่ บัญชี ลูกหนี้การค้า เราก็จะไปที่ช่องรหัสบัญชีนะคะ เพื่อใส่ รหัสบัญชีเป็นลูกหนี้ประเทศจีนนะคะ 101305 ค่ะ ถ้าจำไม่ได้ ก็พิมพ์ ตรงชื่อบัญชีก็ได้นะคะ แล้วก็มาที่ขายเชื่อ เราจะใส่เป็นขายเชื่อประเทศจีนนะคะ 41105 จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ Escape อีกรอบค่ะ จากนั้นนะคะเรามา เพิ่มเล่มเอกสารขายเชื่อเล่มที่ 2 นะคะ โดยการไปที่ ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายบวกด้านหน้านะคะ แล้วก็เลือกฐานข้อมูลค่ะ จากนั้นเราจะมา เลือกที่ เมนู A ขีดเพิ่มและแก้ไขเล่มเอกสารและการเชื่อมโยงในระบบขายค่ะ ประเภทเอกสารเราไม่ใช้เป็น P1 นะคะ เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะขึ้นหน้าต่าง การทำงานดังนี้นะคะ เลือกเป็น SI ค่ะ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ค่ะ คลิกที่ SI แล้วกด Enter ค่ะ จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ แล้วก็คลิกที่ F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัสเล่มเอกสารเป็น 0002 ค่ะ ชื่อภาษาไทยเป็น ขายเชื่อประเทศจีน ลงบัญชีที่สมุดรายวัน ใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเป็น SD ค่ะ สมุดรายวันขายเชื่อ สภาวะที่ใช้ในการลงบัญชีใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกเป็น 04 สภาวะการขายเชื่อประเทศจีน จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กด Yes กด Escape เพื่อออก กด Yes ค่ะ กด Escape อีกรอบ กด Cancel ค่ะ จากนั้นเราจะมาลง บัญชี การขายสินค้า ตามโจทย์นะคะ คลิกที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกที่ Workflow ค่ะ จากนั้น เลือกเป็น Invoice สินค้าค่ะ SRSI ค่ะ เลือกเป็น 1.2 ค่ะ ขายเชื่อตามโจทย์ เล่มเอกสาร ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เลือกเป็น 02 ขายเชื่อประเทศจีน จากนั้นคลิกที่โอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบรันให้นะคะ แล้วก็ วันที่เอกสารเป็นวันที่ 1 เดือน 2/54 ค่ะ รหัสลูกค้า เราต้องเพิ่มเข้าไป เป็นบริษัทจักรยาน LA จำกัดประเทศจีนนะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter จะขึ้นหน้าต่างดังนี้นะคะ แล้วก็ คลิกที่ F3 เพื่อเพิ่มค่ะ รหัส ลูกค้าเมื่อกี้รหัสสุดท้ายเป็น C-03 เราจะเพิ่มเป็น C-04 ค่ะ ชื่อภาษาไทยเป็นบริษัท จักรยาน LA จำกัดวงเล็บประเทศจีนค่ะ เลขที่ผู้เสียภาษี ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็น จากนั้น กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ แล้วก็เลือกเป็น C04 จักรยาน LA ค่ะ แจ้งระบบจะแจ้งยอดว่าไม่มีหนี้ นะคะ แล้วก็ช่อง T ใส่จุดนะคะ เราก็เลือกเป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ เพราะว่าเราขายเป็นเครื่องเล่น MP4 รหัสสินค้าถ้าจำได้ก็ใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าใส่จุดแล้วกด Enter เลือกเป็นเครื่องเล่น MP4 แล้วกด Enter ก็ได้ค่ะ ใส่จำนวนเครื่องนะคะ เป็น จำนวน 1 เครื่อง คลิกที่โอเคค่ะ จากนั้นกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัติมาให้นะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นกด Escape เพื่อออกค่ะ กด Yes ค่ะ กด Escape อีกรอบค่ะ กด Cancel ค่ะ